ก่อนอื่นเชิญเชิญ เชิญนั่งหันหน้าออกครับจะได้ถ่ายภาพ
ได้ที่แล้วได้เนี่ย
เจ้าอยากยืน
มาสักเก้าวันได้ที่เลยชวนพ่อเลยชวนพ่อบ้านมาเป็นเพื่อนแล้วก็ชวนพ่อมาด้วย
อ่า อาจารย์ว่าก่อนสบายใจนะ
กำลังหาที่อยู่เก้าวัน
ครับ
มา โอเค
เชิญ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 นั่งหันหน้าออกมา ป้าแตนเชิญครับป้าแตน คู่หน่อยครับ
พอดีต้อง ไปไทยก็เก็บไว้
สวยไหม เห็น
พอดีขออนุญาต
ปางสายญาติด้วย
เจ้าคณะบอกว่าถ่ายรูปไว้ด้วยนะเป็นหลักฐานผม
เพิ่นมาอยู่ปะ
ต้องให้ผู้หมวดโพคำถ่ายรูปไว้ด้วยเป็นหลักฐาน
สยานนี่เป็นหลักฐานเนี่ย
ขออนุญาต
ถ้าหลักฐานหลักฐานมันยากเลยนะ
สายละครถ่ายภาพให้หน่อย
ผมเอาไปไม่ได้ดอกประเด็นนี้ หันหน้าตรงลุงลุงตรง
มีโอกาสได้กระทบหลายดารา
โอเคเนาะ
โอเคเนาะ
ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกนะคะ เพราะว่าเจ้าอาวาสท่านอยากได้รูปถ่ายของลุงพลป้าแตนนะคะ
ข้างนอกเป็น เป็นคนละปางมันก็จะกลายเป็นพุทธสถานกันเป็นสยาม
พระอุปชาเกี้ยงครับ พระเกจิที่ เป็นเจ้าอาวาสรูปแรก แล้วก็สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นครับแล้วก็สร้างอุปชาเกี้ยงนะครับพี่น้องชาวอำเภอว่านใหญ่ให้ความเคารพนับถือ ครับ
มาวันนี้จึงได้เห็นว่า
เราได้กราบไหว้
เพชรเม็ดงามอยู่ในป่าดงใหญ่ อ่า
เหลือสิบสองราศี
ไทยมณีใช่จะมีทั่วทุกภูผา
เหลือท่าสิบสองราศีอีก
ลุงพลและป้าแตน พบปะกับญาติพี่น้องชาวบ้านหนองแสงที่รอรับ
ใช่จะมี
ตั้งแต่เช้าๆหิวเข่าร้ายเลย
มารอตั้งแต่เช้าๆคุณอาจารย์
ไม่มีครับได้ข่าวว่าลุงพลป้าแตนจะแวะมาเยี่ยมเยียนกันเลย
ลุงจะไปดูใช่ไหมดูพื้นที่ พี่ พี่
อาจารย์เคยเคยจะ ถ่ายรูปอะไรคู่กับลุงพลป้าแตนที่อยากถ่ายรูปด้วย
นี่นะคะ เอฟ ซี อยากมาร่วมถ่ายรูปกับป้าแตนนะคะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
เขาบอกให้หันหน้าทางนี้ป้าแตนเขาจะเห็นวัดด้วย
ไม่รู้ว่าสัญญาณ ไม่ชัดเดี๋ยวผมจะยังไงดีเอ้าผมไลฟ์ไปเรื่อยๆแล้วกันนะฟังเสียงเอาและส่วนภาพก็บรรยายอันนี้ออกไปเนาะ ให้ให้รู้ความสดนะครับว่าสดยังไงเนาะ
คุณยายท่านนั้นเนี่ยท่าน ได้ได้ลูกนั่งหายใจเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุ นะคะค่ะ ข้าพเจ้าทำยูทูบช่องเยดานาเดียวขอให้มีชื่อเสียงดังยิ่งกว่าเสียงของ เสียงระฆังด้วยนะคะสาธุสาธุ
ไม่รู้ว่าสัญญาณ
สาธุสาธุขอให้คนติด กด subscribe กดติดตามให้ถึงพันด้วยเถิด
เขาเลื่อนจากวันที่ เขาเลื่อนจากมือวันวันที่หนึ่ง สามเอ็ดเนาะ เขาเลื่อนจากสามเอ็ดมาใช่ไหมประมาณอ่ะเป็นที่สิบเก้าเขาวันสิบเก้าเขาต้องซื้อกฐินอยู่ค่ะ
อ้าวกระทินกัน
ค่ะ แล้วพวกกระทบออกกระทินได้ดอกโม่ ก็บินบุญกฐินหลาย
คนสิทำบุญอยู่แล้วคนสิทำบุญอยู่แล้ว
เขากับเขากับไปวัดอื่นนั่งเลย
ลุงจะได้พูดไหม
ไม่เป็นไรหรอกคือแบบว่า ดวงชะตาให้มาแต่นั่งวัดค่ะ คล้ายๆกับคนคล้ายๆกับว่าเสียห้าพัฒนาแบบพระพุทธศาสนา แบบนี้นะ
รอนานไม่ไหว บ้านไปฉีดยา ฉีดยา
ไป
ไปฉีดยา ไปฉีดยา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ